สวัสดีครับสำหรับวันนี้ทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตู่เคโซกูดอยู่กับผมมารุตครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มารุตตู่เคโซกูดนั่นเอง วันนี้มีข่าวข่าวเกี่ยวกับค่าไฟยังสูงอยู่ใครเป็นบ้าง ยกมือขึ้นครับอ่า ไปเจาะข่าวเจาะประเด็นกันดีกว่าว่าทำไมค่าไฟยังสูงขึ้นอีกอ่าไป ไหนค่าไฟลดถูกไหมฮะชาวเน็ตงงบินเมษาถึงพฤษภาคมยังสูงการไฟฟ้าแจ้งปรับปรุงระบบยังไม่เสร็จอ้าวค่าเสร็จ สิบเอ็ด พฤษภายันคืนเงินบินรอบมิถุนาการไฟฟ้า นะฮะแถลงข่าวเจ็ดพฤษภาคมนี้แน่นอนอ้าวยังไงกันระบบยังไม่เสถียรแปรเออไปตามข่าวครับปะ จากกรณีนี้นะครับคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนั่นเองรับทราบมาตรการของกระทรวงพลังงานในการลดค่าไฟช่วยเหลือประชาชน สาม เดือน หรือระหว่างเดือนเมษาถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองโดยแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ยกเว้นค่าไฟให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และ สอง มาตรการลดค่าไฟโดยผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ถึง แปดร้อย หน่วยจะจ่ายค่าไฟฟ้ายึดฐานการใช้ไฟเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองที่บิลเรียกเก็บค่าไฟจะมาในเดือนมีนาคมนะฮะหรือเดือนที่ต่ำสุดในช่วง สาม เดือนแต่หากใช้ไฟ สามร้อย ถึง สามพัน หน่วยจะต้องจ่ายค่าไฟตามฐานเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนต่ำสุดนั่นเองและส่วนที่เพิ่มขึ้นให้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าไฟ และหากใช้ไฟเกิน สามพัน หน่วย จะจ่ายค่าไฟตามฐานเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนที่ต่ำและส่วนที่เพิ่มขึ้นให้จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าไฟทั้งหมดนั้นนะฮะ และเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีโพสต์แสดงความสงสัยการคิดค่าไฟในรอบเดือนมีนาถึงเมษายนที่บิลออกในรอบเดือนเมษายนนะฮะถึงพฤษภาทำไมยังสูงอยู่ไม่เป็นไปตามความยุติธรรมนะฮะตามมติครม.ก็ว่ากันไปที่ระบุว่าการจ่ายไฟฟ้ายึดฐานการใช้ไฟเดือนกุมภาพันธ์นะฮะที่บิลเรียกเก็บเดือนมีนาคมซึ่งควรต้องคิดค่าไฟเท่าที่การไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วที่บิลออกเดือนมีนาถูกไหมฮะอย่างผู้ใช้ไฟรายหนึ่งระบุว่าค่าไฟเดือนกุมภาเขานะฮะวงเล็บบิลมีนาอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทส่วนเดือนมีนาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอ่าแต่พอมาเดือนเมษาพุ่งมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทซึ่งสูงขึ้นอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ นะฮะ นอกจากที่เพจการไฟฟ้านครหลวงนะฮะ เอ็ม บี เอ ยังมีผู้เข้าไปสอบถามด้วยว่าค่าไฟเดือนเมษาจะเริ่มชำระได้เมื่อไหร่แล้วจะชนสองเดือนหรือไม่อ่าอันนี้ใช่มันเป็นประเด็นหลายคนกลัวก็ต้องจ่ายไปก่อนฮะส่วนใหญ่จ่ายก่อนครับเพราะเดี๋ยวมันมาตัดค่าไฟเอ้ยเดี๋ยวมันมาตัดไฟนี่แหละเขากลัวโดนตัดไฟ รวมถึงสอบถามด้วยว่าครม.ระบุว่าจะเอาฐานเดือนกุมภาพันธ์มาคิดค่าไฟพอประกาศออกมาเอาฐานเดือนมีนาอ้าวแล้วจะเยียวยาตรงไหนเดือนมีนาใช้ไฟเยอะเกือบทุกบ้าน แบบนี้ไม่เอาเปรียบประชาชนไปอีกหรือครับอ่าอันนี้เป็นผู้ที่ ไปพูดร้องเรียนนะฮะที่การไฟฟ้าในเพจการไฟฟ้านั่นเองนะฮะ รายงานก็แจ้งอีกว่าโดยแอดมินของเพจนะฮะการไฟฟ้านครหลวงก็ชี้แจงว่าสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้ประชาชนเดือนมีนาคมถึงพฤษภา ในขณะนี้ได้อยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อประชุมร่วมกัน ระหว่างการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าฝ่ายผลิตและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เพื่อกำหนดรายละเอียดที่ชัดเจน โดยหากมีความคืบหน้าจะดำเนินการประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบต่อไปค่ะอ่านะฮะอ่าเขาบอกว่าจะแจ้งต่อไปนะครับแนะนำให้ท่านทำการชำระค่าไฟฟ้าตามยอดของรอบบิลที่ท่านได้รับก่อนนั่นไงเห็นไหม ให้เราชำระก่อนอีกแล้วนะครับท่าน เมื่อมีแนวทางการช่วยเหลือตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะเดือนสี่ หกสิบสาม ออกมาอย่างชัดเจนแล้ว และท่านที่มีการชำระค่าไฟฟ้าเกินไปก็จะคืนเงินล่วงหน้าให้ท่านและนำไปหักกับรอบบิลถัดไปค่ะอันนี้เขาชี้แจงนะแล้วก็มาต่ออีกนะครับก็ชี้แจงอีกว่าขอเรียนให้ท่านทราบว่าตามมติครม.วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเรื่องมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนเดือนมีนาถึงพฤษภาประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการปรับปรุงระบบการคิดค่าไฟฟ้าท่านสามารถตรวจสอบค่าไฟฟ้าที่ทำการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ทั้งนี้นะฮะ เอ็ม บี เอ จะไม่มีการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าค่ะอ่าเขาบอกแล้วนะเขาจะไม่งดจ่าย ไฟฟ้าแต่ต้องจ่ายรอบบิลไม่ใช่เหรอเออไม่จ่ายแล้วตัดไหมอ่าอันนี้น่าคิดนะหากท่านได้รับชำระค่าไฟฟ้าดังกล่าวแล้ว เอ็ม บี เอ จะทำการหักส่วนลดค่าไฟฟ้าให้ในรอบการใช้ไฟฟ้าเดือนมิถุนาค่ะโอ้โห ไกลนะกว่าจะนี่พฤษภาเองเฮ้ยอะไรลดมันยุ่งยากขนาดนั้นฮะและส่วนในวันพรุ่งนี้ เจ็ด พฤษภานะฮะเวลา สิบโมง เอ็ม บี เอ และ พี อี เอ จะร่วมกันแถลงข่าวแนวทางปฏิบัติตามมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยตามมติครม.และจะเผยแพร่ข้อมูลให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะอ่าอันนี้เขาชี้แจงมาฮะเราก็ไปดูบิลกันฮะนี่ฮะ กุมภาพันธ์เนี่ยเอ้ยแปดร้อยกว่าบาท มีนาอ่าขึ้นมาพันกว่า เมษาก็ขึ้นมาอีกนิดนี่นะฮะเป็นผลพวงของค่าไฟจริงๆแล้วคุณลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนจบแล้ว คุณมาต้องหักบิลนู้นมาหักบิลนี้มาย้อนบิลนี้ย้อนไปย้อนมาเฮ้ย คิดได้แค่นี้อ่ะคิดสับสนไปหรือเปล่ามีเล่ห์เหลี่ยมมีพฤติกรรมกลโกงอะไรหรือเปล่าถึงต้องอ้าวลด สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆคุณไม่ต้องลดหรอก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวมีกลโกงเอาอีกนะคืนค่ามิเตอร์อ่าพอเขาเอาคืนค่ามิเตอร์คุณก็เอาคืนค่าไฟถูกไหมฮะผมว่าคุณมันไม่ได้ซื่อตรงอะฮะการไฟฟ้าเนี่ยคุณรวยอ้าวใครลองคิดตามผมคุณลดทีเดียวเลยไม่ต้องมานั่งหักบิลรอบนี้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 โอ้เสียงเพี้ยนเพี้ยนเลยฮะลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เอาให้มันชัดเจนต่อเดือนอ่ะสามเดือนผมลดให้คุณเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถูกไหมแค่นี้โอเคแล้วไม่ต้องมาหักลบกบนี่บิลนู้นบิลนี้โอ้สเพแล้วก็ตามดูกันต่อไปครับว่าเขาจะลดแค่ไหนนะแต่ผมก็ไม่เฉยกับไอ้ค่าไฟนี่แล้วมันยึกยักมาตลอดผมไม่ค่อยตามเท่าไหร่อ่ะน่ารำคาญนะฮะ ก็ขอให้ค่าไฟอย่าแพงเกินจริงกันแล้วกันเราก็คำนวณเอาแค่นั้นเราแต่ค่าแพงเกินไปเราก็ไม่ไหวนะก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์เช่นกันแบบนี้ฮะท่านผู้ร้องเรียนเอาใจช่วยทุกคนครับก็เดือดร้อนจริงๆนะรัฐบาลหรือการไฟฟ้าทำไมก็ยังจะมาแม่ทับถมประชาชนตาดำๆกันอีกโอ้ยแย่ครับแย่ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังมาเม้มมาแชร์และมากด subscribe ให้นะครับผมยินดีต้อนรับคนที่เข้ามากด subscribe ให้ช่องเรานะครับ ตู่เคโซกูสำหรับวันนี้ผมมารุตสวัสดีครับ